มีข่าวเตือนชาวบ้านอีกแล้วนะครับช่วงนี้มีข่าวแบงก์ปลอมระบาดครับโดยเฉพาะที่จังหวัดยโสธรแม่ค้าขายของรับแบงก์ปลอมมาแล้วคนร้ายอาศัยจังหวะช่วงหัวอ่าขอขอแพ้ช่วงเช้ามืดด้วย
ฮะ ฮะ
ซึ่งอาจจะยังไม่ตื่นดีนักหรือว่าฟ้าอาจจะไม่สว่างดูไม่ถี่ถ้วน
ฮะท้ายที่สุดนะครับนอกจากทอนเงินไปเสียของไปแล้วตรวจสอบมาเป็นแบงค์ปลอมซึ่งวันนี้กำนันตำรวจกำนันตำบลลุมพุกคุณประมวลเจนร่วมจิตครับก็นำธนบัตรชนิดห้าร้อยบาทปลอม
ครับ อืม ครับ
เอามาเทียบจะๆละครับว่าของปลอมกับของจริงเป็นยังไงให้พี่น้องประชาชนกับสื่อมวลชน พ่อค้าแม่ขายในเขตจังหวัดยโสธรต้องระมัดระวังกันหน่อยอย่างภาพที่เห็นนี้นะครับไปตรวจสอบดูให้ดีเพราะว่าเป็นกรณีที่คุณทิพรัตน์นาคศรีแม่ค้าขายปลาน้ำจืดที่ตลาดสดเทศบาลอำเภอคำเขื่อนแก้วเจอหญิงวัยกลางคนคนหนึ่งมาซื้อปลาปลาหนักหนึ่งกิโลก็ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ปลาหิ้วไปแล้วทอนเงินกลับไปด้วยสามร้อยห้าสิบบาทตรวจสอบอีกทีอ้าวแบงค์ปลอม
เออเพราะว่าเขาไปตรวจดูเนี่ยนะฮะปรากฏว่ามันรูปแบบคล้ายๆกันแต่ว่าแบงก์ปลอมเนี่ยจะไม่มีลายน้ำและไม่มีแถบสีโลหะในเนื้อกระดาษก็เลยนำเอาแบงก์ปลอมนี้ครับไปแจ้งความที่สภ.คำเขื่อนแก้วนะครับแล้วก็ประกาศเตือนบรรดาพ่อค้าแม่ค้า ว่าถ้าสมมุติว่าช่วง
ครับ
หัวค่ำหรือว่าช่วงเช้ามืดมีคนมาซื้อแล้วก็ให้แบงค์ห้าร้อยแบบนี้นะฮะต้องระวังตรวจสอบดีๆ
ครับ
อย่าละเลยทอนเงินไปเลยให้ คือเขาบอกว่าให้ลูบๆดูหน่อยเพราะว่าแบงค์จริงมันจะมี
ฮะ
เขาเรียกว่าเขาจะมีการพิมพ์นูน
ครับ
แล้วอาจจะดูรูปแบบส่องดูอีกนิดนึงฮะว่าทั้งลายน้ำทั้งตัวของเนื้อโลหะเนี่ย มันมีหรือเปล่าถ้าไม่มีตั้งข้อสังเกตก่อนว่าแบงค์ปลอม
ครับก็เพิ่มเวลาอีกนิดนึงนะครับแหมเงินทองเดี๋ยวนี้หายากกว่าจะขายของได้เจอแบงก์ปลอมอีกครับ
อืม ฮะ